เอาล่ะ วันนี้เรานั้นมาอยู่ใน Free Fire กับชุดที่เข้ามานั่นคือชุดก๊อกก๊อกจี <laughs> มาแค่สี่ตัวเท่านั้น สี่ชุดอะ <laughs> ซึ่งมีชุดนี้ นี้ นี้ แล้วก็นี่ฮะ ซึ่งแต่ละชุดก็ใช้โคเคนประมาณนี้ แล้วมันมีกระทะกับระเบิดด้วย <laughs> ส่วนของที่เหลือมันไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ก็จีโคกระรูมน่าสนใจอยู่นะ โฮนี้ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ <laughs> แต่นี้น่าสนใจนะ มัน มันไปวันที่สิบเอ็ดด้วย ใครไม่จิก็จะจิ <laughs> โอเค แล้วมันก็ลดราคาฮะ ครั้งเดียว เหมือนกับวันเนี้ย ซึ่งมาแบบหลังครึ่ง ก็ดีนะ
We did sorta blow up the lab.
ก็ดีนะ ซึ่ง
Totally worth it.
หกสิบหกดาว จะขึ้นเจ็ดสิบดาวไม่ยากขึ้นวะ เจอ เจอแต่ตึง เจอแต่ตึงประเด็นไหน เจอแต่ตึง <laughs> ต้องเปลี่ยนเซตแล้วเหรอ เล่นโดนไม่ได้หรอ ไอ้นี่กูไม่รอดอยู่แล้วฮะอือฮึ ค้างเป็นปกติ เอ้ย อิโนสุเกะ อิโน มีคนใช้โดน เอ้า มีคนอวดชุดใหม่ มีคนอวดชุดก็จี โอ้ แต่กูขึ้นไม่ได้เลย อ้า ตัวยิง โห คมมาก เอาโห โดนสอง แมงมุมคู่ ตัวเดียวนี่
First blood.
เชี่ยเลือด ซ้ำเลยอ่ะ โอ้เชี่ย เชี่ยเปิดลั่นสอง แต่อันนั้นนี่ว่ารอยยัดหัวเต็มเลย
พบศัตรูแล้ว
อืม ตัวเดียว ตัวเดียวเสียวทั้งรุ่น
พบศัตรูแล้ว
ทำไมมันโดนบิดไม้วะ
Double kill.
อ่า
เก็บของตรงนี้
มันก็ไม่มีคนท็อกซิกขนาดนั้นหน่อย
ขอบคุณนะ
หรือหรือเกมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรา ถ้าเรายังอยู่แบบนี้ เชี่ย
First blood.
โอ้ย ตัวไกลเล่น เอา เอาเฮ้ย
ช่วยด้วย
สวย
ขอบคุณนะ
โอ้ผักโขงอีกนึกว่าคน เอออันอันนี้อันนี้คน อ๋อ มันลงล่างแล้วอี มันลงล่างแล้วงั้นลงตามอะ เพื่อนโดนแมงมุม แล้วอยู่ อ๋อมันอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน มันมันมันทำอะไรอ่ะ อุ๊ย หึมึงซ้ำอะไร มึงซ้ำอะไร ดึงได้เปล่า ไม่น่าได้ อ๋อ กูรออ่ะ เอาดึง แบบนี้ดึง แบบนี้ดึง แต่มันมีมุม
Double kill.
สวย ขอบคุณสำหรับซองใหม่แล้วกันนะ <laughs> เอาล่ะเราซื้อไอ้บอลนี้นี่นี่แล้วก็นี่เสร็จ
ของอยู่นี่
ไม่ต้องไปซื้อปืนแล้วครับพี่ แต่เกมนี้อิโนสเกะแบก
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ใช่ไหม ใช่ ใช่อิโนสเกะแบก <laughs> ดีแล้วดีแล้ว เครื่องมัน บัดอุ้ยบัดซบบัดซบสมัยสไนสไนยัดยัดเลยเหรออี โอ้ยอยู่อยู่ในหน้าต่างกูยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้อ่ะ โอ้สวย มันไม่โห มันไม่โหสไนหรือบูทริเกอร์ฮะ แยงไหม ไม่อยู่กู เอาไว้
Triple kill.
โอ้ยปิงสามสามร้อยเลย ปีสามร้อยเลย โอ้โห เออเออให้แบ่งมันก็ดีแล้วแหละนะ ให้เขาแบกก็ดีแล้ว เขาเอาซองเอแค่เอาเซงไงฮะ เพราะซองใหม่เล่นไม่คล่อง ที่มังกรที่เป็นมังกรเหมือนกันใช่ไหม ที่ก็อตจิเป็นมังกรใช่ไหม ไม่รู้ แต่แม่ง แม่งโดนมาหา มาหาก็อตจิ รู้กัน รู้กันว่า นั่นขาใช่ไหม เออขาขี้ เอาเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยข้าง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 กูข้าง
First blood.
อุ้ยโดนระเบิด มันมาแล้วจ้า อิโนสุเกะอิโนสุเกะ จะดูอิโนสุเกะ อือหือ อืมอิโนสุเกะไม่ได้ยิงแต่ซ้ำทำไม โอ้ อดดูกบเลย เย่หกสิบเจ็ดดาวแล้ว เหลืออีกเก้าสิบเก้าดาว อืม ใช่ อิโนสุเกะแบก ขอบคุณครับ จุ๊บมา <laughs>